สวัสดีค่ะ พบกับมิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ กับรายการ Drive it Easy สนุกขับ สนุกรู้ คุณผู้ชมคะเวลาที่เราขับรถไปบนท้องถนนที่พื้นผิวขรุขระ หรือมีหลุมลึกๆเนี่ยนะคะ บ่อยครั้งเราหักหลบรถไม่ทัน ล้อรถตกลงไปในหลุมเหล่านั้น แต่เรามองเผินๆอาจจะดูเหมือนว่ารถไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้รับผลกระทบมากนัก แต่ถ้าขับรถตกหลุมอยู่บ่อยๆ แน่นอนส่งผลเสียตามมาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมิ้วจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าหากขับรถตกหลุมบ่อยๆจะส่งผลเสียต่อรถอย่างไร เราจะได้เพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเราขับรถตกหลุมบ่อยๆ จะส่งผลเสียต่อรถของเราหลายส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนแรกก็คือส่งผลทำให้ลูกปืนล้อแตกค่ะ เพราะถ้าหากว่าขับรถตกหลุมบ่อยๆ กระแทกแรงๆ ส่วนแรกเลยก็คือลูกปืนล้ออาจจะแตกได้นะคะ โดยอาการลูกปืนแตกก็คือจะส่งเสียงหอนขณะรถวิ่ง และจะยิ่งดังมากขึ้นนะคะ เมื่อเร่งความแรงของรถค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ารถมีอาการเหล่านี้ให้รีบเปลี่ยนลูกปืนทันทีค่ะส่วนต่อมาก็คือช่วงล่างของรถอาจจะพังเร็วขึ้นค่ะ เพราะว่าล้อรถมีความเกี่ยวเนื่องกับช่วงล่างของรถโดยตรงนะคะ ดังนั้นการขับรถตกหลุมบ่อยๆ ย่อมเสี่ยงที่จะทำให้ช่วงล่างของตัวรถพังได้ง่าย เช่น ลูกหมาก โชคอัพ ปีกนก เพลาขับ เป็นต้นค่ะ ยิ่งถ้าเราขับรถเร็วนะคะ ก็จะยิ่งส่งแรงกระแทกไปที่ช่วงล่างมากขึ้นค่ะ ส่วนต่อมาก็คืออาจส่งผลให้ล้อคด ล้อแตกโดยปัญหาล้อคดหรือดุ้งสามารถพบได้บ่อยจากการขับรถตกหลุม หรือผ่านแรงกระแทกอย่างรุนแรง ซึ่งถ้าหากว่าล้อไม่ได้คดมากก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับรถมากนักนะคะ แต่ถ้าล้อคดอย่างรุนแรงก็จะส่งผลทำให้ลมยางรั่วซึมทำให้ยางแบนได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่ารุนแรงกว่านั้นถึงขั้นล้อแม็กแตกเนื่องจากว่าขับรถมาด้วยความเร็วและตกหลุมอย่างรุนแรง แน่นอนนะคะว่าจะส่งผลเสียต่อรถอย่างร้ายแรงถึงขั้นไม่สามารถควบคุมรถได้ค่ะส่วนต่อมาก็คืออาจทำให้ยางบวมยางแตกค่ะ ซึ่งยางที่บวมอาจทำให้เกิดอาการรถสั่นขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ยิ่งถ้าหากเป็นการบวมที่แก้มยาง ยิ่งเสี่ยงที่จะทำให้ยางระเบิดได้นะคะ มักจะเกิดขึ้นกรณีที่เราขับรถด้วยความเร็ว ผ่านหลุมลึกและปากหลุมคม ยิ่งจะทำให้เราไม่สามารถควบคุมรถได้ เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงค่ะ ผลเสียอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวถังรถได้รับความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนสเกิร์ต ชุดกันชนหน้ากันชนหลังที่ได้รับแรงกระแทกจนทำให้เกิดร่องรอย ขูด บุบ แตกเสียหายจนอาจถึงขั้นชิ้นส่วนหลุดได้ แต่ถ้าหากว่าขับรถตกหลุมแบบแรงมากๆ อาจจะถึงขั้นทำให้ตัวถังรถบุบ และต้องทำการเคาะทำสีกันเลยล่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยและไม่ให้รถของเราได้รับความเสียหาย ถ้าหากขับรถไปบนพื้นผิวถนนที่ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ เราควรจะชะลอความเร็ว หรือขับเลี่ยงไป หรือไม่ก็ขับผ่านด้วยความระมัดระวังนะคะ ต้องขอบคุณ Mazda ด้วยค่ะ ที่ทำให้เรื่องของการใช้รถไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ส่งคำถามมาได้เลยนะคะ Inbox มาได้ทาง Facebook Mazda Thailand มิวจะรีบหาคำตอบมาให้ค่ะ วันนี้มิวและรายการ Drive it Easy สนุกขับสนุกรู้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ